สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ วันนี้เราก็ได้มาเปิดรับออเดอร์นะคะ รับออเดอร์ขายอาหารออนไลน์นะคะ อาหารน้องช้างออนไลน์นะคะ เนื่องจาก ยอด sub ของเรายังไม่ถึงเราไม่สามารถที่จะไลฟ์สดขายอาหารให้น้องช้างได้นะคะ แม่ควานก็เลยทำเป็นคลิปเชิญชวนแม่แม่ FC และผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ช่วยให้อาหารน้องช้างนะคะ แบบออเดอร์สั่งจองนะคะ ขายอาหารช้างออนไลน์นะคะ ช้างของเรามีทั้งหมด 3 เชือกนะคะ มีคุณยายฟ้าใส น้องลำพูนแล้วก็พี่บุญมีนะคะ ตะกร้าละ 50 คะแนนนะคะ ก็ขอเชิญชวนแม่ๆผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แล้วก็คุณแม่ FC นะคะ ป้อนอาหารน้องช้างนะคะ ได้กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ ท่านสามารถโทรเข้ามาจองได้นะคะ เบอร์โทรและ ID Line จะขึ้นอยู่ ข้างล่างช่องนะคะ ใต้คลิปนะคะ ก็ฝากแม่แม่ FC นะคะ ช่วยเมตตาน้องๆช้างของเรานะคะ ให้อาหารน้องช้างได้นะคะ ตะกร้าละ 50 คะแนนค่ะ ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้านะคะสำหรับอาหารน้องช้างทั้ง 3 เชือกนะคะ ขอบคุณค่ะ